sadio mane ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนฟุตบอลโลก sadio mane ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยอาการบาดเจ็บเพียงแค่เล่นได้ 20 นาทีเท่านั้นนะครับในเกมที่บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านอาริอันอารีนาเอาชนะเบรเดอร์เบเมนไป 6-1 นะครับแม้ว่านักเตะพยายามที่จะเล่นต่อหลังจากเข้ารับการปฐมพยาบาลนะครับแต่สุดท้ายนะครับทีมแพทย์ก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเขาออกอดีตนักเตะทีมลิเวอร์พูลนะครับคือกุญแจสำคัญในการผ่านเข้ารอบของทีมชาติเซเนกัลนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์นะฮะซึ่งเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับที่ประเทศเซเนกัลผ่านเข้ารอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกได้นะครับโดยรอบนี้เขาชนะประเทศอียิปต์เข้ามามาเน่ยังเป็นดาวเด่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2021 นะครับก็ถือว่าในรายการนี้เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็พาทีมชาติเซเนกัลนะครับคว้าแชมป์มาด้วยนะครับในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะฮะดังนั้นนะครับในเกมที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับเอาชนะเบรเดอร์เบเมนไปได้ 6-1 นะครับกองหน้ารายนี้ก็ถูกเปลี่ยนออกถือว่าน่าใจหายนะครับสำหรับทีมชาติเซเนกัลเพราะว่าพวกเขาเหลือเวลาอีก 13 วันเท่านั้นนะครับในการที่จะเล่นฟุตบอลโลก 2022 นะครับที่ประเทศกาตาร์เนี่ยก็จะเปิดหัวพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะครับว่าอดีตสตาร์ดังของลิเวอร์พูลนะครับจะได้รับอาการบาดเจ็บมากแค่ไหนนะครับแล้วก็จะฟิตหรือเปล่า อย่างไรก็ตามบรินก็รายงานอาการบาดเจ็บของ sadio mane นะครับว่าอาการบาดเจ็บไม่ได้บ่งบอกว่าร้ายแรงมากแค่ไหนนะครับแต่เป็นเพียงแค่บริเวณหน้าแข้งที่มีอาการเขียวอาการบวมช้ำอยู่นะครับและมาเน่จะฟิตพร้อมสำหรับฟุตบอลโลกนี้ไหมสตาร์ดังชาวเซเนกัลนะครับก็ไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นเพียงรายเดียวนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนการแข่งขันที่จะเริ่มขึ้นนะครับก็มีหลายรายนะครับอาทิเช่นเป็นซองฮุนมินนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บรอบดวงตานะครับติมอร์แวร์เนอร์นะครับพอป็อกบาเบนชิเวลนะฮะก็ถือว่าอาการบาดเจ็บของ sadio mane ก็อยู่ระหว่างการประเมินล่าสุดนะครับเนเกอร์มันก็ออกมายืนยันนะครับว่า sadio mane ได้รับอาการบาดเจ็บที่หน้าแข้งและต้องเอ็กซเรย์ดูว่าจะร้ายแรงแค่ไหน sadio mane ต้องการเอ็กซเรย์หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บที่หน้าแข้งนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีก 13 วันเท่านั้นนะครับในการที่เซเนกัลนะครับจะพบกับเนเธอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลโลกนะครับตอนนี้ sadio mane นะครับกำลังเผชิญปัญหากับอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็ต้องเรียกความฟิตภายใน 13 วันนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข่าวกีฬาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมมาอัปเดตให้ต่อวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี @365U2 สมัครวันนี้รับทันทีโบนัส 100% ขั้นต่ำเพียง 50 บาทเท่านั้นไปแอดกันเลยที่ @365U2 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ